สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ผม บอล จากช่องเสียงเล่าเรื่อง วันนี้ผมมีเรื่องราวชวนขนลุก ที่จะพาทุกคนไปสำรวจกับความลี้ลับในชีวิตประจำวันครับ บางครั้งสิ่งที่เราเจอในห้องที่ดูธรรมดา อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ก็ได้ครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวที่เหมือนว่า บางครั้งนี่ เหมือนมีใครบางคนมองคุณอยู่ไหมครับ ทั้งที่ห้องนั้นมีแค่คุณเพียงคนเดียว เรื่องนี้เริ่มต้นจากประสบการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่งครับ เธอได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิดในห้องพักเล็กๆของเธอ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ใครไม่เชื่อก็คิดซะว่า วันนี้คุณได้มาฟัง นิทานเรื่องหนึ่งก็ได้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ผมจะให้นามสมมุติเธอว่าคุณพาวก็แล้วกัน คุณพาวนี่ เธอเป็นหญิงสาววัยยี่สิบกลางๆ เธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ด้วยความฝันที่ว่า จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม ห้องพักของเธออยู่ในซอยเล็กๆ ที่เงียบสงบ แม้จะดูเรียบง่าย แต่เธอชอบบรรยากาศที่เงียบเหงานิดๆ ซึ่งมันเป็นทำเลที่เหมาะแก่การพักผ่อนเลยก็ว่าได้ครับ คืนแรกในห้องใหม่ของเธอ เธอนอนหลับสนิทเพราะความเหนื่อยล้าจากการย้ายของเข้ามาครับ แต่ในคืนถัดมานี่สิ เริ่มมีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วครับ คืนนั้นเธอก็เหนื่อยมากเป็นพิเศษ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ในขณะที่เธอหลับตา ร่างกายของเธอเหมือนจะไม่ตอบสนองครับ หัวใจเธอเต้นช้าลง เหมือนจมลงไปสู่ความมืดมิด พอเธอลืมตาขึ้น เธอก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเลย ทุกอย่างในห้องยังคงเหมือนเดิมครับ พอเช้าวันต่อมา เธอได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานพูดถึงเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ว่าคือ ห้องพักที่มีประวัติ แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักครับ เพียงหัวเราะเบาๆ และคิดว่า น่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าเพื่อความสนุกเท่านั้น คืนต่อมา บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป พาวรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปรอบห้องครับ อากาศดูเหมือนหนักขึ้น เธอหลับตาและพยายามบอกกับตัวเองว่า มันคงเป็นแค่ความเหนื่อยล้า แต่ความรู้สึกบางอย่าง มันเหมือนมีสายตาของใครบางคนจับจ้องเธออยู่ครับ จนทำให้เธอถึงกับนอนไม่หลับเลย ขณะที่เธอพยายามปลอบใจตัวเองอยู่ จู่ๆ ก็มีเสียงบางอย่างเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบา มันไม่ชัดเจนพอที่จะฟังออกครับ แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้ขนลุก เธอคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ มันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ แต่เธอก็ยังคงพยายามหาเหตุผลอื่นๆมาอธิบาย ว่าอาจจะเป็นเสียงของห้องข้างๆ หรือเป็นแค่ความเครียดที่สะสมมาหลายวัน จนมาถึงคืนที่สาม ในห้องเช่าของพาวนี่ เป็นคืนที่เธอจะไม่มีวันลืมเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่เธอกลับมาจากการทำงาน เธอจัดการธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย และล้มตัวลงนอน พร้อมกับความเหนื่อยล้าที่สะสมมาหลายวัน เธอบอกกับตัวเองว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่หลับสนิทที่สุด แต่ดันโชคร้ายครับ มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่ากลัว ช่วงนั้นราวๆตีสองได้ครับ พาวสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร แต่สิ่งแรกที่เธอรับรู้ได้คือ ความหนักที่ทับลงบนหน้าอกของเธอ การหายใจที่เริ่มติดขัด และเธอพยายามขยับตัว แต่ก็ไม่สามารถทำได้ครับ ร่างกายของเธอเหมือนถูกตึงไว้ ดวงตาของพาวเริ่มเปิดกว้าง แต่สิ่งที่เธอเห็น กลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวครับ ภายในห้องที่มืดสลัว มีเงาบางอย่างปรากฏขึ้นที่มุมห้อง เงานั้นดูเหมือนคน แต่กลับไม่ชัดเจนจนไม่สามารถระบุได้ว่า เป็นใครหรืออะไรกันแน่ มันยืนอยู่เฉยๆครับ ไม่ขยับเขยื้อน แต่สายตาของมัน เธอรู้สึกได้ว่า มันจ้องมองมาที่เธอครับ เธอพยายามจะตะโกนแต่เสียงกลับไม่ออกมา ความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปเลยครับตอนนั้น พาวได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองนี่เต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาเลยก็ว่าได้ครับ จู่ๆเงานั้นก็เคลื่อนไหวช้าๆ เดินเข้ามาใกล้เตียงของเธอครับ เสียงลมหายใจของมันนี่ แผ่วเบาแต่เย็นยะเยือก เธอหลับตาแน่นพยายามภาวนาให้มันหายไป ไม่กี่วินาทีต่อมา ทุกอย่างก็เงียบสงัดครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พาวลืมตาขึ้นอีกครั้ง และพบว่าห้องกลับสู่ความเงียบสงบ แต่ความรู้สึกของการที่ถูกกดทับนี่ ยังคงหลงเหลืออยู่ พอรุ่งเช้า พาวได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของเธอฟัง ด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว แต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจก็คือ เพื่อนร่วมงานคนนี้นี่ที่ชื่อว่ามิน เธอกลับมองเธอด้วยสายตาที่แปลกไป เธอก็เจอเหมือนกันเหรอ มินถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง พราวยิ่งสงสัยมากขึ้น มินจึงได้เล่าว่า เธอน่ะเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆเช่นกัน เธอบอกว่าอาการแบบนี้มันไม่ใช่แค่ความฝัน หรืออาการเหนื่อยล้า แต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับบางอย่าง ที่ยังรอการเปิดเผย บางทีมันอาจจะไม่ใช่เธอคนเดียวที่อยู่ในห้องนั้น มินพูดทิ้งท้ายเอาไว้ ทำให้พาวนี่เริ่มรู้สึกว่าความจริงอาจจะน่ากลัวกว่าที่เธอคิดก็ได้ พาวยังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เธอเริ่มรู้สึกว่ามินอาจเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเธอให้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หลังจากเลิกงานในวันนั้น พาวได้ชวนมินไปนั่งคุยที่ร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง ใกล้บริษัท มินรับคำอย่างไม่ลังเลครับ แต่สายตาของเธอนี่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เมื่อทั้งคู่ได้ไปนั่งในมุมเงียบๆที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง มินเริ่มเล่าเรื่องราวของเธออย่างจริงจังครับ ตอนที่ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ ฉันได้เช่าห้องพักเล็กๆคล้ายของเธอนี่แหละ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่หลังจากอยู่ไปได้ไม่กี่อาทิตย์ ฉันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ มินเล่าว่าเธอมักจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องกับเธอครับ แม้ว่าเธอจะอาศัยอยู่คนเดียว สิ่งที่ทำให้เธอหวาดกลัวยิ่งขึ้นคือ ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยหรือเครียดมากๆ เธอมักจะฝันร้าย ฝันว่าเธอถูกใครบางคน จับกดลงบนเตียง ไม่สามารถขยับตัวหรือส่งเสียงได้ ฉันเคยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องของสมองที่ล้าเกินไป มินพูดต่อ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันแน่ใจว่ามันไม่ใช่แค่ความฝันก็คือ เช้าวันหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยช้ำบนแขน มันเหมือนกับว่ามีใครมาบีบไว้แน่นๆ พราวฟังอย่างตั้งใจ แม้จะรู้สึกหนาวหนาวเย็นๆในอก มินก็เล่าต่อว่า เธอพยายามหาคำตอบจากคนรอบตัว หลายคนบอกว่าอาจเป็นอาการของผีทับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดกับคนที่กำลังอ่อนแอ หรือมีบางอย่างในห้องที่ยังไม่สงบ มินจึงได้ย้ายออกจากห้องนั้นหลังจากเหตุการณ์เดียวกันนี้หลายครั้ง แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับ มินยังรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างนั้นติดตามมินมาตลอด พาวจึงได้ถามมินไปว่า แล้วมีอะไรที่เธอสามารถทำได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องราวแบบนี้นี่เกิดขึ้นอีก มินจึงแนะนำให้เธอนี่ไปทำบุญอธิษฐาน และตั้งจิตให้มั่นคง เพราะความกลัวและความเครียดอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้สิ่งลี้ลับเข้ามาในชีวิตครับ ขณะที่ทั้งสองพูดคุยกัน ลมเย็นแปลกๆ พัดเข้ามาผ่านหน้าต่างร้านกาแฟ ทั้งคู่จึงมองหน้ากันอย่างเงียบๆ ในตอนนั้นนี่ ทั้งคู่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมาแอบฟังอยู่ใกล้ๆเลยครับ คำพูดของมินนี่ทำให้พาวยิ่งรู้สึกไม่สบายใจเข้าไปกันใหญ่ แม้ว่าเธอจะไม่อยากเชื่อเรื่องลี้ลับเต็มร้อย แต่สิ่งที่เธอเจอก็ยากเกินที่จะอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดา คืนนั้นหลังกลับถึงห้อง พาวรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอีกครั้งครับ อากาศมันหนักขึ้นอีกแล้ว แม้เธอจะพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นเพียงความคิด แต่เธอก็ยังรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่รอบตัวครับ พาวจึงตัดสินใจค้นหาความจริง เธอย้อนนึกถึงสิ่งที่มินเล่า และคำแนะนำเรื่องการทำบุญหรือการอธิษฐาน เธอจึงได้ลองจุดธูปไหว้พระและอธิษฐานในใจ แต่คำถามหนึ่งยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เหตุการณ์ทั้งหมดนี่ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในที่สุด พาวจึงได้ตัดสินใจ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ให้แม่ของเธอฟังผ่านโทรศัพท์ แม่ของเธอรับฟังด้วยความกังวล และเล่าเรื่องหนึ่งที่พาวไม่เคยได้ยินมาก่อน ห้องที่ลูกเช่านะ มันอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เคยมีเหตุการณ์ใหญ่ในอดีต แม่พูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด หลายสิบปีก่อนที่ตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุใหญ่ คนตายหลายคน โดยที่ศพไม่ได้รับการทำพิธีอย่างเหมาะสม ในตอนนั้นพาวขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เธอถามแม่ต่อว่า แล้วหนูควรทำยังไงล่ะแม่ แม่แนะนำให้เธอลองไปปรึกษาผู้รู้ในหมู่บ้านเก่าครับ เพราะที่นั่นมีคนที่เข้าใจเรื่องลี้ลับ และสามารถช่วยหาคำตอบให้เธอได้ พาวใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์เดินทางกลับบ้านเกิด หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ เมื่อไปถึง แม่พาเธอไปพบกับชายชราที่ทุกคนเรียกว่าตาเกียง ผู้มีชื่อเสียงเรื่องการช่วยเหลือคนที่เจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดครับ ตาเกียงได้ฟังเรื่องราวของพาวอย่างตั้งใจ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า เธอไม่ได้เจอเรื่องนี้เพราะโชคร้ายหรอก มันเหมือนว่าเธอถูกเลือกนะ คำพูดนั้นทำให้พาวนิ่งงัน เธอถามกลับไปว่า ถูกเลือกยังไงเหรอคะ บางครั้งนะ วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเกิด จะวนเวียนอยู่ในที่ที่เคยเป็นของพวกเขา พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พวกเขาจะเข้าหาได้ เธอมีบางอย่างที่ดึงดูดพวกเขา ตาเกียงอธิบาย อาจเป็นความอ่อนล้าของจิตใจ หรือบางสิ่งที่เธอยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเอง ตาเกียงแนะนำให้พาวทำพิธีเล็กๆ เพื่อช่วยปลดวิญญาณเหล่านั้น เขาบอกว่าการทำพิธีจะช่วยให้เธอรู้ว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือชดใช้ แม้พาวยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอรู้สึกได้ว่าการได้เจอตาเกียงช่วยให้เธอมีทางออก เธอจึงตัดสินใจทำพิธีตามที่เขาแนะนำ และเริ่มสงสัยว่าตัวตนของเธออาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตมากกว่าที่เธอคิด พาวได้กลับมายังกรุงเทพ พร้อมความหวังและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ เธอเตรียมตัวสำหรับพิธีที่ตาเกียงแนะนำมา โดยซื้อน้ำอบ ดอกไม้ ธูป และเทียนตามที่คำบอก ระหว่างนั้น เธอพยายามทำจิตใจให้สงบ หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายหลังจากคืนนี้ คืนนี้พาวได้จัดพื้นที่เล็กๆในห้องพักสำหรับพิธีกรรม เธอจุดธูปและกล่าวคำอธิษฐานตามสิ่งที่ตาเกียงได้บอกเอาไว้ หากมีวิญญาณใดที่ยังติดค้างในสถานที่แห่งนี้ ขอให้จงรับบุญกุศลนี้ และไปสู่ที่สงบสุขด้วยเถิด เธอรู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติ เสียงรอบตัวเหมือนจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเองที่เต้นดัง พาวหลับตาและภาวนาซ้ำในใจ แต่จู่ๆลมแรงประหลาดพัดเข้ามาในห้อง ไฟเทียนดับวูบ ทำให้บรรยากาศในห้องนั้นมืดมน เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นเสียงที่ชัดเจนขึ้น ช่วยด้วย พาวลืมตาขึ้นและพบกับเงาร่างบางอย่างปรากฏอยู่กลางห้อง มันเป็นหญิงสาวในชุดสีซีดเก่าๆ ใบหน้าของเธอซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ฉัน ฉันทำอะไรให้เธอไม่ได้ ฉันขอ ขอโทษ พาวพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่น เงาร่างนั้นไม่ได้ตอบ เพียงแต่มองพาวก่อนที่จะหันไปมองที่มุมห้อง พาวจึงพยายามฝืนตัวเอง เดินไปที่มุมห้องที่เงานั้นมองไป เธอได้พบกับแผ่นไม้กระดานที่หลุดลุ่ย เธอเปิดมันออกและพบกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านใน มันเป็นสมุดบันทึกเก่าๆ และเส้นผมที่ถูกรวบไว้อย่างประณีต เธอเปิดสมุดบันทึก และพบกับข้อความที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่เคยได้พักอาศัยอยู่ในห้องนี้เมื่อหลายปีก่อน เธอเป็นนักเรียนจากต่างจังหวัดที่มาเรียนในกรุงเทพ แต่ถูกทำร้ายร่างกายและเสียชีวิตในห้องนี้โดยไม่มีใครรู้ พาวตระหนักว่าหญิงสาวในสมุดคือวิญญาณที่เธอได้เจอ แต่สิ่งที่เธอต้องการคือให้ใครบางคนรับรู้เรื่องของเธอ พาวจึงได้นำสมุดบันทึกเล่มนี้ไปมอบให้กับตำรวจ แม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานจนคดีไม่สามารถแก้ไขได้ แต่มันก็ช่วยให้วิญญาณของหญิงสาวได้รับการยอมรับว่ามีตัวตน คืนต่อมา พาวรู้สึกได้ถึงบรรยากาศในห้องที่เบาขึ้น ไม่มีความรู้สึกหนักหรือเสียงกระซิบอีกต่อไป แต่ในใจลึกๆ เธอก็ยังรู้สึกว่ามีบางสิ่งยังไม่จบสมบูรณ์ ก่อนที่พาวจะหลับ เธอยังได้ยินเสียงแผ่วเบา ราวกับลมที่พัดผ่าน ขอบคุณ พราวยิ้มเล็กน้อย เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำได้ช่วยให้วิญญาณดวงหนึ่งให้พ้นจากความทุกข์ แม้ว่าเธอจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงถูกเลือก แต่เธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปจากนี้ เธอได้กล้าเผชิญกับสิ่งลี้ลับมากขึ้น และพร้อมช่วยเหลือ หากเธอได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก เรื่องราวของพาวสะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ อาจไม่ได้ต้องการทำร้ายเราเสมอไป แต่ต้องการการยอมรับ และช่วยเหลือจากเราเท่านั้น คุณล่ะครับ เคยเจออะไรที่อธิบายไม่ได้แบบนี้มาบ้างหรือเปล่า ครับ ก็จบลงไปกันแล้ว ใครที่มีประสบการณ์แบบนี้ หรือมีประสบการณ์น่าขนลุก ก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ